พอดีดิฉันมีแม่ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งเข้ารับการรักษามานานและยังไม่หายตอนนี้คุณแม่อายุ 75 ซึ่งอยู่ในการดูแลของดิฉันเองโดยดิฉันก็เป็นโรคซึมเศร้าเช่นกันเอาเป็นทั้งคู่เลยทีนี้จะดูแลกันยังไงวะเนี่ยอยากให้อาจารย์เบียร์บอกแนวทางในการรักษาจิตใจและความคิดในการเป็นโรคซึมเศร้าทั้งสองคนเบาบางลงไปได้บ้างค่ะเข้ากลุ่มอาจารย์สอนซึมเศร้าอยู่700กว่าคน และหลายคนเนี่ยเลิกยาแล้วด้วยเลิกยาไม่ใช่เพราะอาจารย์สั่งนะหมอสั่ง หมอหลายคนเนี่ยอัศจรรย์มากกับการที่เขาก็มาเข้าคอร์สอาจารย์ไม่เสียตังค์นะฟรีทั้งหมดแต่เราต้องไปฟังคลิปที่อาจารย์ลงมาให้ก่อนฟัง2 EP เสร็จแล้วยังสงสัยอะไรกลับมาตั้งคำถามอาจารย์บอกวิธีการแก้ไขวิธีการรักษาทำยังไงปฏิบัติยังไงแล้วอาการเราจะดีขึ้นแล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆติดตรงไหนให้รีบถามเริ่มดาวอยากตายรีบติดต่อเข้ามาจะมีคนดูแลจะมีทีมคอยดูแลอยู่สัปดาห์หนึ่งจะขึ้นไมค์ถาม1ครั้งอาจารย์จะปิดคอมเมนต์เพื่อให้คนอื่นมีโอกาสฟังด้วยแล้วจะได้เป็นโอกาสต่อคนอื่นที่เขาฟังเขาจะได้ไม่ต้องมาถามว่าถ้าถามทุกคน700คนอาจารย์ตายก่อนพอดีดังนั้นให้เข้ากลุ่มหลังจากนี้ให้ติดต่อแอดมินอาจารย์แล้วขอเข้ากลุ่มซึมเศร้าเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มซึมเศร้าเราไปฟังคลิป2 EP ฟังจบแล้วไปปฏิบัติตามปฏิบัติแล้วติดปัญหาตรงไหนขอขึ้นใหม่แจ้งแก่แอดมินเขาเขาจะนัดเวลาให้อาจารย์แล้วอาจารย์จะเรียกเราแล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นมาถามได้เลย ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นบอกตรงนี้ไม่น่าทันมันต้องกลับไปแก้แล้วฟังสองคนแล้วปฏิบัติพากันปฏิบัติไปแล้วก็พากันหายไปนะไม่ใช่พากันป่วยหนักขึ้นนะ ทำไมการปฏิบัติธรรมถึงได้บุญสูงที่สุดครับเพราะเป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุอะไรก็ตามที่แก้ไขที่ต้นเหตุมันจะตัดจบได้เสมออะไรแก้ไขที่ปลายเหตุเรื่องจบไหมไม่จบเอาหนี้มาโปะหนี้หมดไหมไม่หมดนั่นแหละเรียกว่าแก้ไขที่ปลายเหตุไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่แก้ที่ต้นจบเสมอมันจึงได้ผลมากที่สุดคือแก้ที่ใจแก้ที่มโนกรรมได้เมื่อไหร่กายกรรมกับวจีกรรมถูกแก้ไขไปด้วยเสมอเพราะใจมันเป็นตัวกำหนดความคิดกับคำพูด อยากสอบถามว่าเราควรทำอย่างไรให้เพื่อนร่วมงานที่ขี้เกียจอู้งานแต่ชอบเอาหน้าต่อหน้าเจ้านายกูว่ามึงเองนั่นแหละกูว่า รู้สึกตัวว่าเขาเนี่ยเป็นคนเอาเปรียบคนอื่นหรือทำยังไงให้เขามีจิตสำนึกขึ้นมาบ้างและเราต้องปรับทัศนคติที่มีต่อเขายังไงบ้างครับปรับที่มึงนั่นแหละ <laughs> ถูกต้องแล้วก็คือไม่ต้องไปอคติต่อเขาคือเขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไปเขาจะเอาประจบประแจงหน้าตาเอาเจ้านายเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราคำถามคือเราประจบไหมล่ะเราไม่ได้ประจบเราไม่ชอบคนประจบใช่ไหมเราก็อย่าประจบซะเองคือจบแต่ส่วนเขาอยากจะประจบมันเป็นเรื่องของเราไหมเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยวเราได้หน้าไหมไม่ได้หน้าหรือแสดงว่าเราอยากได้หน้าแบบเขาเราอยากได้แบบเขาหรือเปล่าเราเลยพยายามอิจฉาเขาว่าเขาประจบแล้วสำเร็จแต่ทำไมเราประจบเราไม่สำเร็จสักทีนึงเลยวะอย่างเงี้ยเนี่ยดังนั้นวิธีการคืออะไรไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะประจบประแจงประเจิดประแจกับเจ้านายหรือไม่เจ้านายหน้าที่เราคือทำตามหน้าที่ถ้าอยากจะประจบแบบเขาก็ทำให้ดีกว่าเขาอย่ามานั่งอิจฉาริษยากันเลย ทำไปเลยอยากทำอะไรทำไปใครอยากทำอะไรปล่อยเขาทำไปไม่ใช่เรื่องของเราส่วนเราอยากทำแบบไหนเราก็ทำไปไม่ใช่เรื่องของเขาเหมือนกันดังนั้นถ้าเราเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีเราทำอะไรเป็นสิ่งไม่ดีเมินเฉยไปซะเพราะอะไรสิ่งไม่ดีนั้นเขาต้องเป็นคนรับผลไม่ใช่เรารับผลดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องรับผลแน่ๆดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเราต้องทำให้ถูกต้องเสมออะไรที่เราเกลียดชังอย่าไปทำกับคนอื่นเขาเพราะนั้นกลับมาแก้ไขที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเขาอยากประจบไป ถ้าเอาเงินให้ทหารผ่านศึกแล้วเขาเอาไปดื่มสุรา เราผิดไหมครับ เขาขอเงินเหรอ คือหมายความว่าเขาอยากกินอย่างนี้แล้วก็ให้เขาใช่ไหม ทำฮะ ให้ส่งขออ๋อแล้วเขาก็ไปอ๋อไม่เกี่ยวคำถามคือเจตนาเป็นตัววัดกรรมสมมุติเราแบ่งปันเงินให้เขาแล้วเขาเอาไปซื้อของเขาเองอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้ถ้าเขาทำผิดเขาย่อมได้รับผลการกระทำของตัวเขาเองเราให้เราไม่ได้มีเจตนาในการให้เขาไปดื่มเหล้าถ้าเราให้แล้วเจตนาเราให้เขาดื่มเหล้าอันนี้เราผิดด้วยสนับสนุนส่งเสริมแต่เราให้เพราะเราเอาไปให้เขาซื้อข้าวซื้อน้ำใช้ชีวิตในการดูแลตัวเองแต่เขาเอาไปทำอย่างอื่นเป็นเรื่องของเขาเราได้บุญสำเร็จแล้วที่เจตนาตั้งแต่แรกเพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเราได้บุญอยู่แล้วทำไมหัวหน้าชอบคนเอาใจมากกว่าคนทำงานมึงชอบไหมล่ะ มึงยังชอบคนเอาใจเลยนับภาษาอะไรกับหัวหน้ามึงล่ะมันก็เป็นเรื่องปกติของทุกคนไหมล่ะ มึงอยากให้เขาชอบมึงเนี่ยปัญหาคือมึงทำงานแต่เอาใจไม่เป็นไงก็ทำงานเก่งด้วยเอาใจด้วยมันก็ได้ดีทั้งสองอย่างไงเจ้านายก็ชอบดังนั้นเราทำงานเก่งแต่เอาใจไม่เป็นมันขวานผ่าซากเขาเกลียดมึงก็ไม่แปลกหรอกถูกปะล่ะดังนั้นวิธีการคืออะไรก็ทำงานเก่งด้วยแล้วก็เอาใจเก่งด้วยนี่มันสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งคู่เลยการเอาใจเจ้านายไม่ได้ผิดนะไม่ใช่เชื่อไม่ใช่เรื่องเลวทรามต่ำช้าเราสามารถเอาอกเอาใจได้เพื่อหน้าที่การงานของเราหรือทำด้วยความเต็มใจก็ตามเพื่อความสมัครสมานสามัคคีต่อกันและกันเราจะไปสร้างศัตรูหมู่อาฆาตทำไมล่ะจะมาอ้างแต่ว่าตัวเองทำงานเก่งแต่เข้าสังคมไม่เก่งนั่นมันก็เรียกว่าไม่เก่งอยู่ดีคนทำงานเก่งจริงๆมันต้องเก่งให้รอบด้านแต่การเก่งรอบด้านมันไม่จำเป็นว่าต้องเก่งสุดทุกเรื่องไม่จำเป็นมันเก่งอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อให้เขาสามารถเรียกเราใช้งานได้ทุกเรื่องทุกราวแม้มันจะไม่สมเหตุสมผลแม้มันจะไม่เต็มที่เต็มบริบูรณ์ตามความสามารถที่ตัวเองมีแต่เราจะใช้โอกาสนั้นในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มันมีโอกาสในการเข้าถึงทุกคนเนี่ยได้อย่างสมัครสมานสามัคคีและเกิดความชอบความพอใจกับกันและกันความเจริญจะเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยสุดท้ายมันเกิดเป็นอัตตาตัวตนเป็นอีโก้ว่าฉันทำงานเก่งนะแต่ฉันแบบแค่เอาใจไม่ได้ก็เลยแบบไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งถ้าเก่งจริงมันต้องผลักดันตัวเองไปสู่จุดสูงได้นั่นจึงเรียกว่าเก่งดังนั้นเก่งไม่ใช่ว่าทำงานเก่งแต่เข้าสังคมไม่เก่งนั่นก็เรียกว่าไม่เก่งจริงเพราะมันเข้ากับคนอื่นไม่ได้เลยเข้ากับเจ้านายของตัวเองไม่ได้เลยอย่างนี้มันก็ไม่ก่อด้วยประโยชน์ดังนั้นต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเองตามสถานการณ์เสมอถ้าอยากมีความเจริญในหน้าที่การงานขวานผ่าซากอยู่ไม่รอด อย่างอาจารย์เนี่ยขวานผ่าซากจะอยู่ไม่รอดทุกวันนี้นะมันเลยโดนฟ้องร้องอยู่ทุกวันนี้นี่ไง โอ้โหนี่ยาวว่ะเว้นไว้ก่อน การนำธรรมมาเป็นสื่อนำพาคนในองค์กรให้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือ จิตสาธารณกุศลจะต้องทำอย่างไรขอคำแนะนำชี้แนะ วิธีการค่ะ1 2 3 4นำสื่อ นำธรรมะมาเป็นสื่อนำใจคนอ๋อจริงๆอาจารย์ก็พูดไปหมดแล้วนะอันนี้น่าจะถามคำถามมาก่อนหน้าที่อาจารย์จะบรรยายหรือเปล่าตอนนี้เรื่องนี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าวิธีการนำคนในองค์กรทำยังไงบอกไปแล้วคุณธรรมจริยธรรมแบบไหนขั้นตอนในการทำควรทำยังไงนะอันนี้ตอบไปแล้ว อันนี้คืออันไหนวะเนี่ยอันนี้อ่านหรือยังอ๋ออันนี้อ่านแล้ว อ่ะอีกสองคำถามสุดท้ายโอ้นี่มันไม่ใช่สองคำถามทำไมหัวหน้าชอบคนไม่ทำงานมากกว่าคนที่ทำงานอันนี้ตอบไปแล้วเนาะโอ้แสดงว่าในองค์กรนี่มีปัญหาเหมือนกันนะ แสดงว่ามีปัญหาเรื่องนี้จริงจังเหมือนกันนะ ในระบบราชการนี่ไปที่ไหนเจออะไรแบบนี้ตลอดเลยนะ แสดงว่ามันก็มีอยู่จริงใช่ไหมมันมีอยู่จริงแต่เราแก้ไขไม่ได้วิธีการคืออะไรทำที่ตัวเองทำที่ตัวเองทำที่ตัวเองมันดีมันง่ายมันเร็วถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เราเจริญได้ทำซะอย่างน้อยเราไม่ได้ทำเพื่อใครก็ทำเพื่อตัวเราเองแล้วเราจะมีความสุขแม้มันจะฝืนๆอยู่บ้างแต่พยายามทำให้มันกลมกลืนเข้าไว้แล้วเดี๋ยวมันจะมีความสุขเอง งานเยอะทำให้รู้สึกท้อหนูควรทำอย่างไรเพื่อให้มีความสุขตลอดคะลาออกจากนอนอยู่บ้าน ทำงานนะมันไม่มีหรอกที่จะไม่มีความทุกข์มันมีความทุกข์แน่นอนอยู่แล้วทำงานมันต้องเจออุปสรรคปัญหาถ้าเราท้อมันก็มีทางเดียวคือถอยไงดังนั้นเราอย่าไปท้อเพราะถ้าท้อมันถอยแน่นอนอย่าพูดคำว่าท้อออกจากปากถ้าท้อปุ๊บถอยเมื่อนั้นดังนั้นเราพูดแค่ว่าเหนื่อยพอแต่เหนื่อยแต่เราจะพักให้เหนื่อยแล้วเดินหน้าในการทำกิจการงานนั้นต่ออย่าท้อเพราะฉะนั้นเวลาในการทำงานเนี่ยมันจะเยอะงานมันจะยุ่งมันจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามเราทำเต็มที่ตามกำลังตามความสามารถของเรารอไว้ดูไว้ว่าสุดท้ายแล้วสิ้นเดือนอ่ะหนี้สินมันเยอะนะ ถ้าไม่ได้เงินจากตรงนี้ไม่ขยันขันแข็งแม้จะงานหนักหนาสาขนาดไหนหนี้สินที่รออยู่มันพลุงพลังหาจุกตุดบัตรเครดิตเอ่ยสารพัดเอ่ยจะเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเอ่ยมันสารพัดสารเพเต็มไปหมดดังนั้นให้มองถึงหนี้สินมองถึงภาระปัญหามองถึงโทษภัยถ้าเราไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนกินใช้เพราะนั้นให้มองถึงตัวนี้ไว้เยอะมันจะได้อัดฉีดตัวเองให้เร็วขึ้นให้ดีขึ้น วันที่16นี้มีเลขอะไรบ้างคะเนี่ยมันมาอีกแล้วนะ ขอไปคำถามสุดท้ายไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะ <laughs> กลัวโดนด่าใช่ไหม อย่าท้ออย่าท้อ สุดท้ายกระดาษใบสุดท้าย ทำไมพระถึงจับเงินไม่ได้เป็นอาบัติจริงๆจับมันจับได้แหละแต่เอามาเป็นของตนเองไม่ได้มันก็เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแต่ด้วยมูลค่ามันมีค่าพระเจ้าไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเงินตราเพราะถ้าไปรับเอามารับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินนั้นพระรูปนั้นต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีย์เงินเนี่ยเปรียบเหมือนอสรพิษมันจะย้อนกลับมาฉกตัวเจ้าของเสมอเพราะฉะนั้นที่พระองค์ไม่ ที่พระองค์ไม่ทรงให้รับเงินเนี่ยเพราะว่าเมื่อยินดีในทองเงินนั้นมันก็จะเกิดอย่างในปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็เอาเงินไปซื้อของตัวเองตามความพอใจ ล่าสุดนี่เห็นนี่ไม่นานมานี้ก็มีแก๊ปเนี่ยวิ่งเข้าไปส่งอาหารในวัดอย่างเงี้ยนะตอนประมาณตี 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างเงี้ยวิ่งเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พระอาจจะสั่งไปเลี้ยงหมาในวัดก็ได้ไม่แน่ เนี่ยอย่างเงี้ยมันพอเวลามันทำมันก็เลยการนำเงินไปใช้ผิดจากหลักธรรมหลักวินัยอันนี้มันไม่ควรทำเพราะฉะนั้นเงินอย่าไปยุ่งถ้าเป็นพระนะ อย่าไปยุ่งดีที่สุดทำตามหลักคำสอนเมื่อธรรมะเปลี่ยนตามยุคสมัยให้เข้ากับปัจจุบันได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลาไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนธรรมะของพระองค์จะยังคงเดิมสามารถใช้ได้ชั่วลูกสืบหลานดังนั้นคำว่ายุคสมัยเอามาเปลี่ยนแปลงธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้ ทำไมการรับเงินทำบุญของพระต้องเขียนใบเจตนาก่อน ในการรับทำบุญก็เราแจ้งเขาไงแจ้งว่าเราถวายในการรับเงินของพระเนี่ยเช่นเราเขียนใบอนุโมทนาสมมติถวาย 10,000 บาทเราต้องพูดกับพระว่าเงินจำนวน 10,000 บาทเนี่ย กับผมเนี่ยขอถวายไว้กับฝากไว้กับไวยาวัจกรถ้าท่านมีเจตจำนงใดในการจะเรียกเอาเงินเนี้ยให้ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ในสิ่งที่จำเป็นขอให้ท่านเนี่ยให้ไวยาวัจกรคนนี้นำเงินจำนวนเนี้ยที่กับผมเนี่ยถวายไว้จำนวนเงิน 10,000 บาทเนี่ยไปให้เขาเนี่ยซื้อหามาถวายแด่พระคุณเจ้านะครับพระใช้เงินเองไม่ได้เราเอาเงินไปฝากไว้กับไวยาวัจกรแล้วบอกว่าท่านว่าเอาเงินตรงนั้นนะบอกท่านด้วยว่าเงินจำนวนเนี้ย ให้เอาไว้ซื้อของที่จำเป็นพระเอาไปซื้อเองไม่ได้บอกว่าไวยาวัจกรเอาเงินมา1,000ซิเดี๋ยวจะไปซื้อของนี่ก็ไม่ได้นะต้องเรียกให้ไวยาวัจกรไปซื้อของที่จำเป็นพระอยากได้จีวรบอกไวยาวัจกรมีเงินอยู่ใช่ไหมไปซื้อจีวรมาให้หน่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยสามารถรับไว้ได้แล้วก็สามารถให้ไวยาวัจกรเนี่ยซื้อของแทนแบบนี้ได้ อันนี้สามารถทำได้ไม่ใช่ไม่ได้เพื่อให้พระเนี่ยไม่เกิดกิเลสตัณหากับตัวเองจะได้จัดการการเงินของตัวเองเนี่ยผ่านไวยาวัจกรอย่าไปซื้อเองพระเดินเข้าเซเว่นเรารู้สึกศรัทธาไหมล่ะ ไม่น่าไหมใช่ไหมมันดูรู้สึกไม่ดีใช่ไหมพระไปเดินซื้อของเองเนี่ยมันเป็นความเสื่อมศรัทธาแก่คนที่ยังไม่ศรัทธาด้วยแล้วมันจะเกิดความเสื่อมศรัทธาแก่บุคคลที่ศรัทธาอยู่แล้วด้วยเพราะนั้นไม่ทำดีที่สุดทำตามคำสอนไว้ ครั้งหนึ่งเคยได้รับฟังเทศ กับพระภิกษุท่านหนึ่งท่านกล่าวว่าการทำทาน ต้องทำจนกว่าผู้รับจะพึงพอใจอันนี้ปัญญาอ่อนแล้วไม่น่าใช่นะ แล้วเมื่อไหร่มันจะพอใจล่ะคำถามมาให้เท่าไหร่ก็ไม่พอหมดไปร้อยล้านพันล้านก็ไม่น่าพอละมั้ง อันนี้ไม่เกี่ยวนะทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนมีแค่ไหนทำแค่นั้นอย่าให้เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไม่ใช่ทำตามกำลังศรัทธานะทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนมีแค่ไหนทำตามที่ตัวเองทำได้แล้วอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองถ้าทำตามกำลังศรัทธาไอ้นี่ทำ20ไอ้นี่1,000แสดงว่าไอ้1,000ศรัทธามากกว่าเหรอไม่ใช่นะต้องทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของแต่ละคนเพราะใจแต่ละคนมันศรัทธาเหมือนกันหมด ทั้งที่เคยฟังว่าเถรวาทต้องเดินทางสายกลางต้องไม่ให้ทานอ๋อก็ถูกต้องแล้วตามที่อธิบายก็หมดเนาะคำถามมีประมาณแค่นี้ จบพอดีก็อาจารย์ฝากเนาะธรรมะพุทธเจ้าให้เราพยายามศึกษาให้ลึกซึ้งแล้วนำไปปฏิบัติให้ได้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วในปัจจุบันขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ใครมีความเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ร้อนสิ่งใดในชีวิตอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาจากความทุกข์นั้นไปได้โดยเร็วตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน ถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจะ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนายภัทรากรแจ้งอิ่มรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีตัวแทนผู้เข้าอบรมกล่าวขอบคุณอาจารย์เบียร์ค่ะ
เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพกระผมนายภัทรากรแจ้งอิ่ม รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุพรรณบุรี วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทน กล่าวคำขอบคุณท่านอาจารย์ กระผมในนามของตัวแทนผู้เข้าร่วมอบรมสัมมนา และผู้ร่วมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ท่านได้สละเวลามาให้ความรู้ คำแนะนำตลอดจนตอบข้อซักถาม ซึ่งพวกเราทุกคนมีความเห็นเหมือนกันว่า ท่านอาจารย์เป็นผู้มีภูมิ มีศิลปะในการถ่ายทอด และองค์ความรู้ของท่านเป็นเลิศในการสอนธรรมะเพื่อปรับใช้ในชีวิต การบรรยายของท่านได้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งแก่ผู้เข้ารับการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ พวกเราจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต การปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้ท่านอาจารย์เพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณครับ
สาธุสาธุอนุโมทนา
ขอเรียนเชิญอาจารย์เบียร์รับมอบของที่ระลึกจากผู้อำนวยการฝ่ายอาชีวสงเคราะห์ค่ะ
ข้างล่างเนาะ
เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เบียร์ถ่ายรูปร่วมกับผู้เข้ารับอบรมสักนิดหนึ่ง
สวัสดีทุกคนที่นี่เขาไม่ให้แพนกล้องนะก็จะได้แต่ภาพตรงนะฮะ ตอนนี้อาจารย์บรรยายเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูเขามอบรางวัลให้นะ เดี๋ยวมอบรางวัลเสร็จแล้วผมจะลงไลฟ์นะครับ โอ้ย แป๊บหนึ่ง ไปไหนต่ออาจารย์พักผ่อนนะเดี๋ยวกลับบ้านนะครับให้อาจารย์ได้พักผ่อนนะรักษาให้อาจารย์ ได้พักผ่อนดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะฮะ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์เบียร์
สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะ ไอ้ยา เอาละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ไปพักผ่อนนะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวสถานที่นี้เขาไม่ให้แพนกล้องนะครับก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์อาจจะมีไลฟ์สดตอน ไม่แน่ช่วงบ่ายแต่ดูอาจารย์ก่อนนะฮะ
เข้ารับอบรมการ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะอนุโมทนานะครับไปละครับ